กาญจนบุรี ยกระดับให้เป็นจุดผ่านแดนถาวร เอกอัครราชทูตเมียนมา ลงพื้นที่ด่านเจดีย์สามองค์ เพื่อหาแนวทางยกระดับให้เป็นจุดผ่านแดนถาวร ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสุทธิพร ศิวเวชพิกุล นายอำเภอสังขละบุรี พร้อมด้วย พอ.ธัชเดช อาบัวรัตน์ รอง ผบ.ชก.ลาดหญ้า และหัวหน้าส่วนราชการอำเภอสังขละบุรี ให้การต้อนรับ พน.อูชิสเว เอกอัครราชทูตเมียนมา ประจำประเทศไทย พร้อมคณะ ในโอกาสที่เดินทางมาตรวจพื้นที่ บ้านเจดีย์สามองค์ หมู่ เก้า ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อรับทราบข้อมูลทั่วไปของพื้นที่ และดูพื้นที่ที่มีความเหมาะสม ในการเปิดจุดผ่านแดนถาวร บริเวณช่องทางพระเจดีย์สามองค์ โดยจุดแรกได้มีการลงพื้นที่บริเวณจุดผ่อนปรนทางการค้าและท่องเที่ยวด่านเจดีย์สามองค์ ซึ่งเป็นจุดข้ามแดนและขนส่งสินค้าที่ใช้ในปัจจุบัน ในโอกาสนี้ พอ.ธัชเดช อาบัวรัตน์ รอง ผบ.ชก.ลาดหญ้า และนายสุทธิพร ศิวเวชพิกุล นายอำเภอสังขละบุรี ได้รายงานข้อมูลในพื้นที่ก่อนจะเดินดูบรรยากาศการค้า บริเวณตลาดชายแดนด่านเจดีย์สามองค์ พร้อมพูดคุย สอบถามข้อมูลการค้าขายจากผู้ประกอบการ ทั้งชาวไทยและเมียนมา ต่อมาคณะได้เดินทางไปยังบริเวณช่องทาง หกพัน ไร่ ซึ่งอยู่ห่างจากด่านเจดีย์สามองค์ขึ้นไปทางทิศเหนือประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ซึ่งเป็นจุดที่คาดว่าหากมีการเห็นชอบร่วมกันของรัฐบาลทั้งสองประเทศ บริเวณนี้จะเป็นพื้นที่การใช้พื้นที่ก่อสร้างจุดผ่านแดนถาวร ที่ใช้เป็นช่องทางเข้าออกของคนและสินค้าในอนาคต เนื่องจากพื้นที่ หกพัน ไร่ มีความชัดเจนในเรื่องการปักปันเขตแดน ที่เป็นที่ยอมรับของทั้งสองประเทศ ต่างจากบริเวณด่านเจดีย์สามองค์ ที่มีปัญหาเรื่องการปักปันเขตแดน จากการที่ทางไทยและเมียนมา เนื่องจากถือแผนที่คนละฉบับ โดยในอนาคตหากมีการพัฒนาพื้นที่ หกพัน ไร่ ให้เป็นจุดผ่านแดนถาวรได้ จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชน ทั้งไทยและเมียนมา เนื่องจากด่านเจดีย์สามองค์ ตั้งอยู่ในภูมิศาสตร์ที่สำคัญของทั้งสองประเทศ มีระยะทางที่ใกล้ ลดระยะเวลาในการเดินทางและการขนส่งสินค้า ปัจจุบันช่องทางด่านเจดีย์สามองค์ เป็นช่องทางค้าขายและขนส่งสินค้าที่สำคัญของทั้งไทยและเมียนมา ที่นับวันมีมูลค่าการค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงถึงเวลาที่รัฐบาลทั้งสองประเทศ จะหันมาพัฒนาและยกระดับให้เป็นด่านพรมแดนถาวรต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้ ข่าว News24 กาญจนบุรี ปรีชา ไหลวาริน รายงาน